ก่อนละกินกันละแกะให้พี่น้องเบิ่งซะก่อน นี่ ความสวยงามครับน่ากิน แล้วก็หอมพร้อมเด้อพี่น้อง มีเพชรกระดอละมาลูกเอ้ย แซ่บพี่น้อง เบิ่งรถครับสภาพเนินงามครับสมเนิน สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านครับมาพี่น้อง มาแซ่บๆน้ำเดียวเด้อครับมื้อนี้ ส้มโง่ครับ ส้มโง่แท้ๆนี่ล่ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก่อนละกินกันละแกะให้พี่น้องเบิ่งซะก่อน นี่ ใหม่ๆสดๆงามๆแต่ว่ายี่สิบสี่ชั่วโมงแล้วเด้อเอส สี่ สี่โมงเช้าวานนี่ครับพี่น้องเดี๋ยวนี้ก็ กำลังจะเฮาสี่โมงพอดี ความสวยงามครับน่ากิน แล้วก็หอมพร้อมเด้อพี่น้อง สิมือจะคำกันเด้อ มีเพชรกระดอละมาลูกเอ้ย อืม เสือลูโดดจังไหนพี่น้อง อืม แซ่บพี่น้อง ครับก้อนละกินกะละขายให้พี่น้องได้อยู่ได้กินนำเด้อครับพี่น้องครับอันนี้คือส้มโง่แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ อยู่เดี๋ยวนี้นะหกห่อเด้อครับพี่น้องในราคาสามร้อยห้าสิบบาทครับหนึ่งชุดครับ ถ้าพี่น้องเอาสองชุดครับพี่น้อง ถ้าเอาสองชุดเด้อ ห้าร้อยยี่สิบห้าบาทครับส่งฟรีครับห้องเย็นเด้อครับพี่น้องส่งห้องเย็นครับ นี่แหละครับ สิบสองห่อห้าร้อยยี่สิบห้าบาทครับสองชุดครับพี่น้อง ถ้าพี่น้องผู้เลิศสนใจกับ
สำหรับพี่น้องที่เอ่อรับชมทางช่อง YouTube ให้พี่น้องโทรมาที่เบอร์ ศูนย์หกห้า สี่เก้าศูนย์ สี่สองสามสอง ค่ะ ศูนย์หกห้า สี่เก้าศูนย์ สี่สองสามสอง โชว์เบอร์มากก็ได้จ้าพี่น้องเดี๋ยวเราจะโทรกลับทุกเบอร์เลยเด้อค่ะพี่น้องเด้อ
เดี๋ยวเปิดติบเข้าก่อนพี่น้องเลย นี่กับข้าวเหนียวฮ้อนๆสามโมงสี่โมงเช้านะครับ เอาแมงวนคือไปจับกล้อง ไล่ออกก่อน ลูกสาวปิดลูโดดไว้เฮยอยู่ถึงกระเทียมครับพี่น้อง หวานเสือเลยล่ะ ถ้าหนึ่งสุดนั่น หกห่อสามร้อยห้าสิบบาทครับส่งฟรีห้องเย็นเด้อครับถ้าสองสุดห้าร้อยยี่สิบห้าบาทครับ ส่งฟรี ส่งห้องเย็นครับมาตรฐานครับพี่น้องมามาแซ่บๆนำกันครับบัดนี้ กับลูโดด แซ่บๆ อืม แซ่บพี่น้องเอ้ย ดอกมะลินไหมต้นอยู่นี่แหละครับหลังบ้าน มากับส้มเหมือนกันนะคืออย่างละแซ่บ อืมอันนี้มีมันพริกขี้หนูอาจจะเครื่องมา กระเทียมพี่น้อง อืมเอา อันนี้นะครับพี่น้อง ถ้าซื้อไปแล้วนี่ เพิ่นส่งฮอดเทินฮอดซ่าแล้วนี่เปิดกินได้ทันทีเด้อครับ คือส้มแซ่บแล้วอย่างละส่งไปเฮ้อครับ แล้วก็ส่งห้องเย็นครับมีบูดมีเน่ามีเสียครับพี่น้อง มาตรฐาน เอาลูโดดมัน ตั้งต้นดีกว่าอันนี้มันได้แต่ สายพันธุ์ยาวๆนี่ พริกขี้หนูพี่น้อง ดอกมะลินไหม ห่อใหญ่อยู่เด้อครับพี่น้อง หกห่อสามร้อยห้าสิบครับ ถ้า สิบสองห่อห้าร้อยยี่สิบบาทครับส่งฟรีครับห้องเย็นหอดบ้านหอดเทินครับพี่น้อง แซ่บอีหลีเด้อครับพี่น้อง ใบเสือคำเขาเลยก็ได้ อันนี้แบบสีโป่มๆจังไรครับคันกินธรรมดาโอ้ห่อนึงนี่ อิ่มสบายมากครับพี่น้อง มาเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านมาแซ่บๆน้ำเดียวน้ำกันนะครับ ช่วงพอดีกำลังหิวข้าวครับพี่น้อง ข้าวอุ่นข้าวเย็นจะเหนียวจังหน่อย เบิ่งรถครับสภาพเนินงามครับสมเนิน ทั้งงามทั้งแสบเด้อพี่น้องเสื้อกระเทียมหอมๆ อย่าลืมเด้อพี่น้องเอ้ยถ้าพี่น้องผู้ใดสนใจก็พิมพ์คำว่าสนใจใต้คลิปนี้ได้เด้อครับพี่น้อง จะได้ไปอยู่ไปกินแซ่บๆครับพี่น้องนี่ส้มงู กับข้าวเหนียวฮ้อนๆโอ้ได้การพี่น้องเอ้ยเฮาเดียว ลูโดดกระยุด กับมองเลยครับพี่น้องมัน ซื้อไปอยู่ไปกินเอาไปซิมลองเบิ่งเด้อครับพี่น้อง ท่านมีลองมีรู้ได้ครับ ว่ามันแซ่บซ้ำเด้อก็จะให้พี่น้องได้แซ่บนำครับ วันนี้เอาแบบ สีโป่มๆจังหน่อยพี่น้องปกติห่อเดียวก็อิ่มอยู่ได้ครับกินธรรมดา ลองหน่วยซุกเบิ่งกันเด้อพี่น้อง อืมเฮาท่าพี่น้องแซ่บอีหลีครับซื้อไปซิมลองเบิ่งเด้อครับพี่น้อง ครับขอย้ำอีกรอบครับ แพ็คหนึ่งหกห่อครับสามร้อยห้าสิบบาทครับพี่น้อง ส้มงัวแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ ถ้าสองแพ็คครับสิบสองห่อครับ ห้าร้อยยี่สิบห้าบาทครับผม ส่งฟรีส่งรถห้องเย็นเด้อครับพี่น้องรอรับได้เลยครับไปฮอดปุ๊บพร้อมเปิดกินได้เลยเด้อครับพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องทุกคนทุกท่านเด้อครับ